สวัสดีค่ะ คุณแม่เจษขา
สวัสดีค่ะค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
อ่า อยู่ที่ Financial นะคะ ของ Gullas College of Medicine ค่ะ
อ่าชมบรรยากาศก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ อยู่ที่ เอ่อ หน้าห้องฝ่ายการเงินนะคะ แล้วก็ฝ่าย เอ่อ ห้องทะเบียนนะคะ
อ๋อวันนี้มาทำอะไรกันเหรอคะ
อ๋อ วันนี้เราก็จะมาจ่ายค่าเทอมนะคะ
อ๋อ โอเคค่ะก็คือมาชำระค่าเล่าเรียนนะคะ
ค่ะ ค่าเล่าเรียนนะคะ
อ่ะมีเข้าเรื่องกันดีกว่า
ได้ค่ะ
มีน้องๆหลายคนนะคะสงสัยว่าแบบ เอ่อการกู้เงินเนี่ยใช่
เรื่องเงินกู้ใช่ไหม ค่ะ
มันต้องยังไงเป็นเทอมไหมหรือว่าแค่อะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
คือใน ใน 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 ในเฟสแรกที่เราดำเนินการกันอยู่ตอนนี้นะคะ เราก็จะให้กู้เฉพาะค่าดำเนินการสมัครนะคะ ห้าหมื่น บาทนะคะ เพราะค่าดำเนินการสมัครของเราทั้งหมดมัน เก้าหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทใช่ไหมคะ ก็ให้กู้ได้ ห้าหมื่น บาท ก็คือน้องๆจ่ายเพียงแค่ สี่หมื่นเก้าพันหกร้อย นะคะ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นเงินกู้นะ แล้วก็เอามา แบ่งชำระ สิบสอง เดือนนะคะ ได้ หนึ่ง ปีนะคะ พร้อมดอกที่ราคาดอกต่ำมาก เพียงแค่ หนึ่งจุดสองห้า ต่อปีค่ะ
เฉพาะค่า
ดำเนินการสมัคร
ดำเนินการสมัครใช่ไหมคะไม่ใช่ค่าเล่าเรียน
ใช่ค่ะ ยังไม่ใช่ค่าเล่าเรียน แล้วก็ยังไม่ใช่ค่าขึ้นทะเบียนนิสิตนะคะ
อ๋อ
สองค่านั้นสามารถผ่อนตรงกับมหาวิทยาลัยได้ค่ะ
อ๋อผ่อนกี่งวดคะ
ก็ค่าเทอมปกติก็ผ่อนประมาณ สอง งวดหรือ สาม งวดเนี่ยแหละค่ะ
อืม
แบ่งได้ประมาณนี้ ส่วนค่าขึ้นทะเบียนนิสิตก็ได้ราวๆ สอง งวดนะคะ
อ๋อ
ค่ะ ค่ะ
น้องๆคงสงสัยกันน่ะค่ะว่าทำไมแบบเอ๊จะเป็นเทอมไหม
สงสัย ยัง ยังค่ะ อันนี้เป็นเฟสแรกก่อน
อ๋อเป็นเฟสแรกนะคะ
ใช่ค่ะ เฟสแรกนะคะเราต้องดูผลการดำเนินการ
อ๋อก็คือ
ผลการตอบรับก่อนว่า เอ่อ ได้รับการตอบรับดีขนาดไหน อาจจะมีเฟสที่ สอง เฟสที่ สาม ตามมาในอนาคตค่ะ
อืมก็คือสามารถกู้ได้เฉพาะค่าดำเนินการเท่านั้นนะคะตอนนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่าดำเนินการสมัคร ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็ห้าหมื่นก็ถือว่ากู้ได้เยอะแล้วนะคะ
โอเค อืมก็คือเกินครึ่งนะคะ
เกินครึ่งค่ะเกินครึ่งค่ะ
อ๋อก็ต้องดาวน์ก่อน
ใช่ ก็คือส่วนที่เหลือนะคะ ก็คือ สี่หมื่นเก้าพันหกร้อยก็เปรียบเสมือนเงินดาวน์นะคะแต่ถ้าเกิดว่าน้องยังไม่รีบเข้าเทอมละที่จะถึงเนี้ย
อืม อืม
ไปเข้าเทอมต่อไป เช่นสิงหาปี หกเจ็ด อะไรเงี้ย ก็สามารถผ่อนดาวน์ได้อยู่นะคะ ผ่อนดาวน์สักเดือนละ ห้าพัน อะไรแบบเนี้ยค่ะ
ผ่อนไปเรื่อยๆเนาะคะอืม
ผ่อนไปเรื่อยๆค่ะ แต่ถ้าเกิดจะเข้าเทอมที่จะถึงเนี่ย ก็คงจะผ่อนไม่ทันแล้ว ต้องจ่ายเงินก้อนก่อนนะ สี่หมื่นเก้าพันหกร้อย
อืม
แล้วที่เหลืออีก ห้าหมื่น ก็เป็นเซ็นสัญญากู้เงินค่ะ กู้ยืมเงินไปนะคะ
อื ม ค่ะ
ค่ะ
แล้วจะมีอ่าโอกาสที่จะปล่อยกู้ทุกเทอมไหมคะ
มีค่ะ แต่ต้องรอดูว่า เอ่อ แฟนๆของ MED Easy เนี่ยจะตอบรับโครงการนี้มากขนาดไหนนะคะ ถ้าตอบรับดีเราอาจจะมีการปล่อยกู้ทุกเทอมนะคะ แล้วก็ อ่าอาจจะมีคุณทุนการศึกษาในอนาคตนะแล้วก็ในเรื่องเรื่องที่โครงการที่เราจะพาน้องๆไป elective ที่สหรัฐอเมริกาก็กำลังทำอยู่นะคะยังไงก็ฝาก
อืม
MED Easy เอาไว้ให้กับทุกๆท่านด้วยนะคะมา go inter กับเราค่ะเพราะไหนๆเราก็มาเรียนต่างประเทศแล้วเราอย่าเพิ่งไปคาดหวังเฉพาะประเทศไทยคือการคาดหวังประเทศไทยเนี่ยคาดหวังได้นะคะแต่ว่าไหนๆเราก็ออกมาต่างประเทศแล้วเราก็ต้องมองโลกให้มันกว้างอะค่ะเปิดเปิดโลกให้มันกว้างก็คือเราอย่าไปโฟกัสแค่จะเป็นหมอที่ไทยแต่ถ้ามากับเราเนี่ยเราพาท่านไปเป็นแพทย์ที่สหรัฐอเมริกาได้และประเทศอื่นๆชั้นนำของโลกนะคะ
อื
ค่ะ
มอ่ะอย่าลืมเนาะรอบมกรานี่ยังเปิดรับอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่เปิดรับอยู่ค่ะ
ไม่ต้องชำระค่า
ใช่ถ้าเป็นเข้ามกราหกเจ็ดเนี่ยไม่ต้องชำระค่าอ่าขึ้นทะเบียนนิสิตแล้วก็ค่าเทอมยังไม่ต้องชำระนะคะ
ยังไม่ต้องชำระนะคะ
ใช่ก็คือจ่ายแค่ สี่หมื่นเก้าพันหกร้อย แล้วก็มากู้กับเราอีก
อืม
ห้าหมื่น เป็นเงินกู้ก็เข้าได้เลยค่ะ
ก็คือจ่ายแค่สี่หมื่นเก้าพันหกร้อยก็เรียนได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เรียนได้เลยค่ะ
รอบมกราหกเจ็ดนะคะ
หกเจ็ดค่ะแล้วมาเจอกันนะคะ
อ่ายังเปิดรับสมัครนะคะ
ที่มหาวิทยาลัยนะคะ
ใช่ค่ะชมบรรยากาศอีกรอบหนึ่งนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ